ราวปีพุทธศักราช 2376 ถึง 2377 ณ จักรวรรดิเวียดนาม ซึ่งตรงกับในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 3 แห่งราชอาณาจักรสยาม ทางการเวียดนามเริ่มใช้นโยบายต่อต้านการเผยแพร่คริสตศาสนาของบาทหลวงชาวตะวันตก มีการจับกุมและประหารบาทหลวงชาวตะวันตกอย่างต่อเนื่อง รวมถึงชาวเวียดนามที่นับถือคริสตศาสนา จับกุมคริสตชนชาวเวียดนามมาลงโทษในรูปแบบต่างๆ
มินตา มินตา
พี่น้องเหงียนเกิดอะไรขึ้น พี่เป็นอะไรอะ
พี่ถูกยิง ทางการกำลังกวาดล้างคริสตชน มินตารีบหนีไปเร็ว พวกเราอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว เจ้าต้องรีบหนีไป ก่อนที่พวกเขาจะมาเจอเจ้า แต่พี่คงไปกับเจ้าไม่ได้แล้วมินตา
พี่ไม่นะข้าไม่ไป เราต้องไปด้วยกันข้าไม่ไปไหนทั้งนั้นข้าจะอยู่กับพี่
พี่ไม่ไหวแล้วมินตา <coughs> มินตาฟังพี่นะ เจ้าต้องไป รีบพาน้องสาวเจ้าเก็บข้าวของ เดินอพยพไปที่ราชอาณาจักรสยาม ทำตามที่พี่บอก ไม่ต้องเป็นห่วงพี่ไปเร็ว ก่อนที่ทางการจะไล่มาทัน ไปเร็วมินตา
ไม่นะพี่ ไม่ ไม่นะพี่ ไม่
ไป พี่บอกให้ไป ไป
รีบไปกันเถอะจ้ะไปเร็วก่อนที่ทางการจะไล่มาแล้วเรารีบไปกันเถอะจ้ะ
ไม่ข้าไม่ไป ข้าจะอยู่กับพี่ดงเหงียน ข้าไม่ไป พี่ดงเหงียนพี่ดงเหงียน
ไปเร็วพี่ไป
<laughs>
มินตราและน้องสาวต้องจำใจจากบ้านเกิดเมืองนอน เพื่อลี้ภัยการเบียดเบียนทางศาสนามายังราชอาณาจักรสยาม หวังหนีร้อนมาพึ่งเย็น เพื่อใช้ชีวิตอย่างสงบสุข ภายใต้เสรีภาพแห่งการนับถือศาสนาแห่งราชอาณาจักรสยาม
โธ่พี่มินตา พี่ต้องเข้มแข็งนะจ๊ะ ร้องไห้ให้พอสำหรับวันนี้ แต่ในวันพรุ่งนี้เราจะต้องเริ่มชีวิตใหม่ในราชอาณาจักรสยามนี้ พี่น้องเงียน โหยพี่ แล้วเราจะไปนอนไหนกันดีล่ะ นี่ก็ใกล้จะค่ำแล้ว เราไปหาที่พักสำหรับวันนี้กันเถอะจ้ะพี่มินตา เอ๊ะ นั่นใครน่ะ แต่งตัวคล้ายพวกเราเลย พี่สาวจ๊ะ พอจะมีที่พักให้ข้ากับพี่สาวของข้าสำหรับคืนนี้ไหมจ๊ะ พวกเราไม่มีที่ไปจริงๆ
พวกเจ้าลี้ภัยมากันหรือ
ใช่จ้ะ
งั้นพวกเจ้าพักที่นี่กับข้าก็ได้ ข้าก็ลี้ภัยมาจากการกวาดล้างของทางการเวียดนามเหมือนกัน พวกเราก็รวมตัวกันตั้งคณะระบำหมวกเวียดนาม เพื่อหาเบี้ยเลี้ยงชีพกัน เจ้ามาอยู่กับคณะของข้าก็ได้ พอจะฟ้อนรำระบำหมวกกันได้ไหมล่ะ
ได้จ้ะ ได้จ้ะพี่ พี่ข้าเป็นนางรำเก่า ตกลงจ้า
ข้าระบำได้ ตกลงจ้ะ งั้นคืนนี้พวกเจ้าก็พักที่นี่แหละ แล้ววันพรุ่งนี้ก็รีบตื่นมาซ้อมล่ะ ค่ำๆเราจะมีการแสดงระบำหมวกเวียดนาม ในงานเลี้ยงของขุนนางใหญ่ในเมืองกัน
Quê tôi có cánh diều vi vu, xa sâu lũy che làng, trưa trưa dưới mái đình rêu phong là bóng mát ngày thơ. Quê tôi có cánh đồng bao la, thơm hương lúa lên đồng, liêu xiêu mái tranh nghèo đơn sơ, trở về nhé tuổi thơ tôi. Quê tôi sớm tinh mơ tiếng gà gọi cha ba quốc ra đồng, ai đem nắng đông đầy đôi vai cháy những giọt mồ hôi. Quê tôi với con người chân phương, ai xa níu chân về, quê hương được ra từ câu thơ đẹp như lời mẹ ru.
Em theo anh qua những cánh đồng thơm lúa Việt Nam, nơi bao năm xa cách tương chừng hôm nay lớn dần. Lòng buồn vời vợi xa xăm gợi lại kỷ niệm khôn nguôi, thương khói lam ban chiều và mái tranh thuở còn nằm nôi. Cây me che bóng mát môi chiều ta đứng chờ nhau, dư âm xưa nhưng ngỡ sống lại bên giây phút đầu. Lời nào ngọt ngào cho nhau, tình nào hò hẹn mãi sau. Thôi hãy xem như cuộc đời ngủ quên chìm vào lắng sâu.
Những năm tháng xa rời bạn bè, nhớ thương quá cây phượng ngày hè. Mùa nước lên điên điển trổ bông, bao nhiêu buồn vui ôm trọn vào lòng. Lục bình trôi níu dòng đời trôi, giọt lệ rơi thấm mặn bờ môi. Uống chung nhau chén tình ngất trào để quên thương đau. Quê hương em con gái áo bà ba gánh mạ non, câu ca dao trên lúa 4.000 năm hương vẫn còn. Còn ruộng đồng mùi thơm rơm, đường về nhà càng vui hơn. Ta hãy đong cho thật tràn chén tình đậm đà mến thương. Còn ruộng đồng mùi thơm rơm, đường về nhà càng vui hơn. Ta hãy đong cho thật tràn chén tình đậm đà mến thương.
พี่น้องชาวยวนที่ลี้ภัยมาจงมารับพระบรมราชโองการจากพ่ออยู่หัว
แย่แล้วแย่แล้ว เจ้าอยู่หัวแห่งสยามทรงรู้แล้วว่าพวกเราอยู่ที่นี่
เฮ้ย
ท่านต้องขับไล่พวกเราไปแน่ๆเราจะทำอย่างไรกันดีเราจะทำอย่างไรกันดี
พวกเจ้าไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอก ข้าได้กราบทูลพระองค์ท่านแล้ว เรื่องความเดือดร้อนของพวกเรา เอ้าพวกเจ้าจงฟังให้ดี พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงรับทราบว่าพวกเจ้าได้ลี้ภัยทางศาสนามาอยู่ที่นี่ พระองค์ทรงมีพระหทัยเมตตาต่อพวกเจ้าที่หนีร้อนมาพึ่งเย็น พระองค์ได้พระราชทานที่ดินซึ่งอยู่ติดกับวัดคอนเซปชั่นให้พวกเจ้าได้สร้างศาลาใหญ่เป็นที่อยู่อาศัย พร้อมทั้งพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคให้อีกเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ยังทรงพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ให้สร้างโบสถ์ของคริสตศาสนาเพื่อใช้เป็นที่ประกอบศาสนกิจ และให้ชื่อว่า วัดแซงฟังซัวซาเวีย บัดนี้เป็นต้นไป ขอให้พวกเจ้าจงอยู่อย่างร่มเย็นและสงบสุขภายใต้พระบรมโพธิสมภารของพ่อเจ้าอยู่หัวแห่งราชอาณาจักรสยาม
เฮ้ยพวกเราจะมีที่ซุกหัวนอนกันแล้ว
ไม่ต้องอพยพไปไหนกันแล้วนะ เพราะพระเมตตาของพระองค์ท่านจริงๆ
น้ำพระทัยของพระองค์ช่างงดงาม เพราะพระบรมโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวแท้ๆ ทำให้พวกเราชาวคริสตชนชาวเวียดนาม มีที่พักอาศัย มีที่ทำกิน มีเสรีภาพในการนับถือคริสตศาสนา ดำรงชีพในราชอาณาจักรสยาม ชั่วลูกชั่วหลานตั้งแต่นี้สืบไป